ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี โฉมใหม่ปี สองพันสิบเก้า นี่คือภาพ render จาก motoblast ดอท โอ อาร์ จี ของอินโดนีเซีย ได้มีการสร้างภาพขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของ NMAX ที่มีการออกแบบดีไซน์จากคอมพิวเตอร์กราฟิกเช่นกันของ อีวานบานาลัน ดอท คอม ในอินโดนีเซีย สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีดีไซน์ของชุดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้าย รูปแบบใหม่ ที่ให้ความสวยงามแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เปิดตัวมาเมื่อกว่า สี่ ปีที่แล้ว โดยเปิดตัวครั้งแรกที่อินโดนีเซีย เน้นดีไซน์แบบสปอร์ตหรูที่มีความโค้งมนและความกลมกลืน ไม่แหลมคมจนเกินไป โดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สาม ดวง ชุดเรือนไมล์แบบ Full แอล ซี ดี เครื่องยนต์ Blue Core Technology สูบเดียว สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ในแบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้พลังอัตราเร่งตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบปานกลางได้ดีขึ้น ก็คือระหว่าง สามพันห้าร้อย รอบถึง หกพัน รอบต่อนาที และเมื่อวาล์วแปรผันทำงานนะครับที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดในช่วงรอบปานกลางถึงรอบปลายที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนั้นทำได้ดียิ่งขึ้น อัตราเร่งก็ทำได้สูงสุดมากขึ้น นี่คือข้อดีของระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่ยามาฮ่าสร้างขึ้นมาแต่เพียงค่ายเดียวในขณะนี้ และนอกจากพลังอัตราเร่งจากแรงบิดที่สูงกว่าใครแล้ว แรงม้าสูงสุดทำได้ สิบห้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที ลูกสูบ forged อลูมิเนียมอัดขึ้นรูป กระบอกสูบไดอะซิลที่ความแข็งแกร่งทนทาน แหวนเคลือบ ดี แอล ซี ให้ความแข็งแกร่งใช้งานได้ยาวนานนับแสนกิโลเมตร และนี่ก็คือภาพดีไซน์ของ motoblast ดอท โอ อาร์ จี ที่ได้ออกแบบมานะครับให้ดูเป็นตัวอย่างว่า Yamaha กำลังมีแผนจะปรับโฉมของ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี รุ่นใหม่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในโลกออนไลน์ขณะนี้ทั้งเว็บไซต์ Facebook และ YouTube ต่างก็ได้มีการนำภาพนะครับของ NMAX รุ่นใหม่โฉมใหม่จากภาพ render ต่างๆเหล่านี้มานำเสนอกัน บางเว็บไซต์บางสื่อก็บอกว่าน่าจะมีดีไซน์แบบนี้หน้าตาอย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ดูมานี้เป็นภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใดดูไว้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นครับอย่างไรก็ดีการปรับโฉมใหม่ของ NMAX ในครั้งนี้จะเป็นการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ลักษณะใหม่แตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอน ซึ่งก็คาดว่าจะมีความแหลมคมที่เพิ่มมากขึ้น ให้ความเร้าใจที่โดดเด่นไปจากเดิม ไฟเลี้ยวที่เดิมนั้นเป็นแบบหลอดไส้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี รวมถึงไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าจะมีดีไซน์ที่แปลกและสวยงามมากขึ้นนั่นเอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าขณะนี้ภาพต่างๆที่ไม่ชมกันนั้นเป็นภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด ภาพรถตัวจริงโฉมใหม่ยังไม่มีใครได้เห็นอย่างแน่นอนกำหนดการเปิดตัวในเมืองไทยนั้น ถ้าแผนเดิมของ Yamaha จะอยู่ในช่วงปลายปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าต้องดูแผนของอินโดนีเซียด้วยครับ เพราะว่าขณะนี้มีการปรับแผนในอาเซียนให้กลับมาตรงกัน อาจเป็นไปได้ครับว่า Yamaha จะเปิดตัวเร็วขึ้นกว่าเดิม เหมือนเช่นปลายปีที่ผ่านมาที่ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม โฉมใหม่พร้อมกันทีเดียว สาม ประเทศก็คือไทย อินโดนีเซีย และอเมริกา ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่า NMAX โฉมใหม่อาจจะมีการเปิดตัวพร้อมกันหลายประเทศก็เป็นได้ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปของ Yamaha ให้ดีๆครับ เพราะว่าในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งสำคัญก็เป็นได้ NMAX โฉมใหม่จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ